สวัสดีค่ะ วันนี้มีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับศาสนาพราหมณ์ฮินดูมาฝาก ในรายวิชาศาสนาสากล เนื้อหาจะเป็นยังไงเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับศาสนาพราหมณ์ฮินดู เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับศาสนาพราหมณ์ฮินดู ส่วนแรกนะคะ จะกล่าวถึงภูมิหลังของศาสนาพราหมณ์ฮินดู หรือสนาตนธรรม เป็นศาสนาที่มีความเก่าแก่อันดับต้นๆของโลก ยังมีผู้คนนับถือในปัจจุบันเป็นจำนวนมาก โดยศาสนาดังกล่าว เกิดขึ้นก่อนศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ และศาสนาอิสลาม นอกจากนี้ศาสนาพราหมณ์ฮินดูยังทรงอิทธิพลต่อการปรากฏตัวของศาสนาอื่นๆ อาทิเช่น ศาสนาพุทธ ศาสนาเชน และศาสนาซิกข์ ในส่วนถัดมาเราจะมาพูดถึงแหล่งกำเนิดของศาสนาพราหมณ์ฮินดู โดยเป็นที่ทราบกันทั่วไปว่า ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั้นมีแหล่งกำเนิดในทวีปเอเชีย แต่ทุกคนจะทราบหรือไม่ว่าแหล่งกำเนิดของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั้นอยู่ในภูมิภาคตั้งอยู่ในภูมิภาคใดของเอเชีย ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั้นตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียใต้หรือชมพูทวีป ในส่วนถัดมานะคะ จะมาพูดถึงวิวัฒนาการของศาสนาพราหมณ์ฮินดู สามารถแบ่งได้สามยุคดังนี้ ยุคพระเวท ยุคพราหมณ์ ยุคฮินดู ซึ่งในแต่ละยุคแต่ละสมัยก็จะมีความสำคัญแตกต่างกัน ดังนี้ เช่น ยุคพระเวท เป็นยุคที่มีผู้คนในสังคมให้ความนับถือเทพเจ้าต่างๆ มากมาย โดยแบ่งออกเป็นสามยุคได้แก่ เทพเจ้าบนโลก เทพเจ้าบนอากาศ เทพเจ้าบนสวรรค์ สำหรับในยุคที่สอง ยุคต่อมาเป็นยุคของพราหมณ์ เรียกว่า ยุคนี้เป็นยุคที่นักบวชเริ่มเข้ามามีบทบาทในทางพิธีกรรม และหลักคำสอนของศาสนา สำหรับในยุคสุดท้ายยุคฮินดู เป็นยุคที่มีการปรากฏตัวของเทพเจ้าสามองค์ ซึ่งเรียกรวมกันว่าตรีมูรติ ถัดมานะคะ จะกล่าวถึงประเภทของพราหมณ์ฮินดู เป็นที่ทราบกันว่าศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั้นไม่มีศาสดา แต่มีการนับถือเทพเจ้าหลายองค์ ด้วยเหตุนี้ทำให้ศาสนาพราหมณ์ฮินดูจัดอยู่ในประเภทของศาสนาพหุเทวนิยม ซึ่งประกอบไปด้วยเทพเจ้าที่มีความสำคัญดังต่อไปนี้ เทพเจ้าที่ถือดอกไม้ในมือ เทพเจ้าองค์นี้มีชื่อว่าพระพรหม เป็นพระผู้สร้างสรรพสิ่ง เทพเจ้าองค์ที่สองเป็นเทพเจ้าที่กำลังถือกงจักรมีชื่อเรียกว่าพระวิษณุ เป็นผู้รักษาและพิทักษ์สรรพสิ่ง และเทพเจ้าองค์สุดท้ายที่มีตรีศูลเป็นอาวุธประจำกายมีชื่อเรียกว่าพระศิวะ เป็นที่ทราบโดยกันทั่วไปว่า พระพรหม พระศิวะ และพระวิษณุ ทั้งสามพระองค์ล้วนมีสถานะเท่าเทียมกัน แต่ในความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดู มีสิ่งที่เรียกว่าเทพมูรติ เกิดจากการรวมตัวของเทพเจ้าสามพระองค์ ซึ่งเป็นเทพเจ้าสูงสุด การนับถือของเทพเจ้าหลายพระองค์นี้เองทำให้เกิดความเชื่อแตกต่างกัน จนนำมาสู่การตั้งนิกายที่แตกต่างกันออกไป ยกตัวอย่างเช่น บุคคลที่นับถือพระพรหมก็จะนับถือนิกายพรหม บุคคลที่นับถือพระวิษณุก็จะนับถือนิกายไวษณพ บุคคลที่นับถือพระศิวะก็จะนับถือนิกายไศวะ ในส่วนถัดมาก็จะกล่าวถึงการกำเนิดของวรรณะทั้งสี่ส่วนต่างๆของพรหม ซึ่งเป็นการจัดการวางตำแหน่งของสังคม โดยเปรียบด้วยกับร่างกายของพระผู้สร้าง วรรณะแรกเป็นวรรณะพรหมที่เกิดจากปากพระพรหมมีหน้าที่ในการเผยแผ่หลักคำสอนของศาสนา วรรณะที่สอง วรรณะกษัตริย์ เป็นวรรณะที่เกิดจากแขนพระพรหมทำหน้าที่เป็นนักรบนักปกครอง วรรณะที่สาม วรรณะแพศย์ เป็นวรรณะที่เกิดจากขาพระพรหมมีหน้าที่เป็นพ่อค้า และวรรณะสุดท้าย วรรณะศูทร เป็นวรรณะที่เกิดจากเท้าพระพรหมทำหน้าที่เป็นแรงงาน โดยจะกล่าวสรุปวรรณะมีสี่วรรณะ โดยไม่นับรวมวรรณะจัณฑาล วรรณะจัณฑาลคือลูกที่เกิดจากการแต่งงานข้ามชนชั้น ระหว่างวรรณะพราหมณ์ วรรณะกษัตริย์ วรรณะแพศย์ และวรรณะศูทร ถัดมานะคะ เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับคัมภีร์สำคัญของศาสนาพราหมณ์ฮินดู คัมภีร์ของศาสนาพราหมณ์ฮินดู สามารถแบ่งได้สองประเภทดังนี้ ประเภทแรก คัมภีร์สรุติ เป็นคัมภีร์ที่ได้ยินมาจากพระเจ้าโดยตรง เรียกว่าคัมภีร์พระเวท แต่เดิมนั้นคัมภีร์พระเวทมีทั้งหมดสามคัมภีร์ เรียกว่าไตรเวท อันประกอบไปด้วย ฤคเวท สามเวท ยชุรเวท และในตอนท้ายมีการเพิ่มเติมคัมภีร์ในส่วนของอาถรรพเวท ในส่วนถัดมาจะมาพูดถึงส่วนสำคัญของแต่ละคัมภีร์ คัมภีร์ฤคเวท พระคัมภีร์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก เป็นบทสวดสรรเสริญพระเจ้า สามเวท คัมภีร์ที่รวบรวมบทสวดมนต์เป็นร้อยกรอง ยชุรเวท คัมภีร์คู่มือประกอบพิธีกรรมของพรหม อาถรรพเวท พระคัมภีร์คาถาอาคมมนต์ขลังศักดิ์สิทธิ์ หรือไสยศาสตร์ ในส่วนของคัมภีร์ประเภทที่สองนั้นมีชื่อเรียกว่า คัมภีร์สมฤติ เป็นคัมภีร์ที่มนุษย์นั้นแต่งขึ้นมาที่จดจำและถ่ายทอดสืบต่อกันมา ในที่นี้ยกตัวอย่างที่มนุษย์แต่งขึ้น หนึ่ง คัมภีร์ธรรมศาสตร์ ตำราอธิบายจักษณะกฎหมายของบ้านเมือง สอง คัมภีร์อิติหาสะ ตำราว่าด้วยวีรกรรมของวีรบุรุษในมหากาพย์ สาม คัมภีร์ปุราณะ ตำราด้วยเรื่องเล่าเกี่ยวกับเทพเจ้าต่างๆ และสุดท้าย คัมภีร์อุปเวท ตำราเกี่ยวกับวิชาชีพ อาทิเช่น อายุรเวท ธนุรเวท ในส่วนถัดมาจะพูดถึงหลักคำสอนสำคัญของศาสนาพราหมณ์-ฮินดู หลักการแรก อาศรมสี่ หลักการขั้นตอนในการใช้ชีวิตในแต่ละช่วงวัยของชาวฮินดู อันประกอบไปด้วย พรหมจารี คฤหัสถ์ วานรปัสถ์ และสันยาสี ซึ่งในแต่ละช่วงวัยก็จะมีบทบาทและหน้าที่แตกต่างกันออกไป ยกตัวอย่างเช่น พรหมจารีหรือวัยเด็กก็จะมีหน้าที่ศึกษาเล่าเรียน คฤหัสถ์หรือวัยผู้ใหญ่ก็จะมีหน้าที่เลือกคู่ครองและแต่งงานมีลูกมีครอบครัว เลี้ยงหาเลี้ยงครอบครัว วานรปัสถ์เป็นวัยกลางคนเน้นการช่วยเหลือสังคม ปฏิบัติธรรม เตรียมตัวเข้าสู่สันยาสี และสันยาสีเป็นวัยชรา ละทางโลกมุ่งสู่ทางธรรม ในส่วนหลักที่สอง หลักปุรุษารถะสี่ เป็นหลักการดำเนินชีวิตที่ดีเพื่อพบความหลุดพ้นในแต่ละเวลา อัตถะ การแสวงหาทรัพย์สิน กาม การแสวงหาความสุขทางโลกตามหลักธรรมชาติ ธรรม การประพฤติปฏิบัติธรรม โมกษะ การหลุดพ้นจากความทุกข์มุ่งสู่ความสุขอันเป็นนิรันดร์ เราจะเห็นได้ว่าหลักอาศรมสี่และหลักปุรุษารถะสี่นั้นมีความพ้องและเชื่อมโยงกัน ในส่วนถัดมานั้นเป็นการอธิบายเรื่องหลักปรมาตมัน อาตมัน และโมกษะ ปรมาตมันนั้นคือตัวตนอันเป็นยิ่งใหญ่ก่อกำเนิดสรรพสิ่งหรือพรหม อาตมาตมันนั้นเป็นตัวตนย่อยหรือวิญญาณที่แยกออกมาเกิดเป็นมนุษย์หรือสิ่งมีชีวิต ซึ่งอาตมันจะใช้ชีวิตเวียนว่ายตายเกิดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหลุดพ้นและสุดท้าย โมกษะ การหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดกลับมารวมกับปรมาตมันอันเป็นนิรันดร์ ถัดมานะคะ จะพูดถึงสัญลักษณ์ของศาสนาพราหมณ์ฮินดู เป็นการเรียกพระตรีมูรติ สัญลักษณ์ของศาสนาพราหมณ์ฮินดู เรียกว่า โอม และในส่วนสุดท้ายนะคะ เราก็ยกตัวอย่างภาพโบสถ์ของศาสนาพราหมณ์ฮินดู เรียกว่าโบสถ์พราหมณ์หรือมณเฑียร เป็นชื่อเรียกศาสนสถานในศาสนาพราหมณ์ฮินดู โดยถือว่าเป็นที่ประทับของเทพเจ้าฮินดู โครงสร้างของโบสถ์พราหมณ์สร้างขึ้นเพื่อนำมนุษย์กับเทพเจ้าเข้าหากันผ่านสัญลักษณ์ที่แสดงออกถึงแนวคิดและความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดู ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอศาสนาพราหมณ์ฮินดู ในรายวิชาศาสนาสากลเป็นยังไงกันบ้างคะ เรื่องราวของศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็จะมีประมาณนี้ ถ้าเกิดข้อผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ